สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 2 ล้อเล่าเรื่องพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์คู่ใจในตำนาน วันนี้เราจะมาพูดถึงมอเตอร์ไซค์ Naked Bike ที่มีกลิ่นอายของรถแข่งในยุค 80 และ 90 อย่างเต็มเปี่ยม และเป็นที่รู้จักในนามของ King of the Street นั่นคือ Kawasaki ZRX Series ครับ Kawasaki ZRX ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการนำจิตวิญญาณของรถแข่งซูเปอร์ไบค์ในตำนาน อย่าง Kawasaki Z1000R และ Eddie Lawson Replica หรือ ELR กลับมาสู่ท้องถนนอีกครั้ง โดยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ประสิทธิภาพที่จัดจ้าน และบุคลิกที่ดุดันทำให้ ZRX กลายเป็นที่รักของนักบิดที่ชื่นชอบความคลาสสิก แต่ไม่ทิ้งเรื่องของสมรรถนะ วันนี้เราจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์อันน่าสนใจของ Kawasaki ZRX Series ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของรุ่นเล็กที่ครองใจตลาดญี่ปุ่น ไปจนถึงรุ่นใหญ่ที่เป็นตำนาน และยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วโลก ในฐานะมอเตอร์ไซค์ Retro Naked ที่เปี่ยมด้วยพลังและเอกลักษณ์ ช่วงที่ 1 ครับ การกำเนิด ZRX การกลับมาของตำนาน Superbike ZRX 400 1994 ถึง 2008 เรื่องราวของ Kawasaki ZRX เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1994 ด้วยการเปิดตัว Kawasaki ZRX 400 ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ Naked Bike ขนาดกลางกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดญี่ปุ่น ZRX 400 ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Honda CB 400 SF และ Yamaha XJR 400 แต่ด้วยกลยุทธ์ที่แตกต่างออกไป นั่นคือการนำดีไซน์และจิตวิญญาณของรถแข่งซูเปอร์ไบค์ในยุค 80 และ 90 มาเป็นแรงบันดาลใจ ZRX 400 มาพร้อมหัวใจหลักคือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยของเหลว ขนาด 398 ซีซี ซึ่งมีพื้นฐานมาจากเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตอย่าง ZZR 400 แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีคาแรคเตอร์ที่เน้นแรงบิดในรอบต่ำและกลางมากขึ้น ZRX 400 ให้พละกำลังสูงสุดถึง 53 แรงม้าที่ 11,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 37 นิวตันเมตรที่ 9,000 รอบต่อนาที สิ่งที่น่าสนใจคือดีไซน์ของตัวเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบให้ดูย้อนยุค แต่มีประสิทธิภาพที่ทันสมัย จุดเด่นของ ZRX 400 ที่ทำให้มันแตกต่างและเป็นที่ชื่นชอบคือ 1. ดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Eddie Lawson Replica โดยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยม และแฟริงด้านหน้าขนาดเล็กที่เรียกว่า Bikini Fairing ซึ่งถอดแบบมาจากรถแข่งซูเปอร์ไบค์ในตำนานของคาวาซากิทำให้มันมีเสน่ห์ที่แตกต่างจากคู่แข่ง 2. สวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมทรงกล่อง สวิงอาร์มอลูมิเนียมขนาดใหญ่ที่ดูแข็งแกร่ง ไม่เพียงแต่ทำให้รถดูดุดัน แต่ยังช่วยเพิ่มความเสถียรในการขับขี่ 3. ระบบการสะเทือนหลังแบบคู่ ใช้โช้คอัพหลังแบบ Twin Shock ที่สามารถปรับได้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถสไตล์ Retro Naked และยังคงประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม 4. สมรรถนะที่จัดจ้าน แม้ว่าจะเป็นรถในสไตล์คลาสสิก แต่ ZRX 400 ก็มอบพละกำลังและความสนุกในการขับขี่ที่เทียบเท่ากับรถสปอร์ตในยุคเดียวกัน ZRX 400 ได้รับความนิยมอย่างมากในญี่ปุ่น และมีรุ่นพิเศษที่ผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง เช่นรุ่น ZRX 402 ที่ใช้ไฟหน้าทรงกลมคลาสสิก และยังคงผลิตต่อเนื่องจนถึงปี 2008 ก่อนที่จะยุติการผลิตไปพร้อมกับรถ Naked Bike 400cc จากค่ายอื่น ๆ ช่วงที่ 2 การเติบโตสู่รุ่นใหญ่ King of the Street ZRX 1100 ZRX 1200R 1997 ถึง 2008 หลังจากความสำเร็จของ ZRX 400 ในตลาดญี่ปุ่น คาวาซากิได้ขยายลายผลิตภัณฑ์สู่ขนาดเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้น เพื่อตอบโจทย์นักบิดที่ต้องการพละกำลังที่มากขึ้นสำหรับการเดินทางไกล และการขับขี่แบบดุดัน จนทำให้ ZRX กลายเป็นที่รู้จักในฐานะ King of the Street ที่แท้จริง ZRX 1100 ในปี 1997-2000 เปิดตัวในปี 1997 โดยใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง DOHC 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยของเหลว ขนาด 1,052 ซีซี ซึ่งมีพื้นฐานมาจากเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตทัวริงในตำนานอย่าง GPZ 1100 และ ZX 1100 ZZR 1100 แต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้เน้นแรงบิดในรอบต่ำถึงกลางมากขึ้น ZRX 1100 ให้พละกำลังสูงสุดถึง 106 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิด 99 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงพละกำลังที่จัดจ้านอย่างแท้จริง สิ่งที่ทำให้ ZRX 1100 แตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Yamaha XJR 1200 หรือ Suzuki Bandit 1200 คือ การที่มันยังคงดีไซน์และบรรยากาศของรถสไตล์ Superbike ในยุคเก่าไว้อย่างครบถ้วน ทั้ง fairing ทรง bikini fairing และการใช้โช้คอัพหลังแบบคู่ทำให้มันเป็นรถที่ดูดุดันและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร Kawasaki ZRX 1200R ZRX 1200S และ ZRX 1200 DAEG 2001 ถึง 2016 ในปี 2001 Kawasaki ได้ปรับปรุง ZRX 1100 โดยเพิ่มขนาดเครื่องยนต์เป็น 1,164 ซีซี และเปลี่ยนชื่อเป็น Kawasaki ZRX 1200R ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนาน เครื่องยนต์คงจะเป็น 4 สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยของเหลว และได้รับการปรับปรุงหลายอย่างเพื่อเพิ่มพละกำลังสูงสุดเป็น 122 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิด 112 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ซึ่งตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงพละกำลังที่จัดจ้านอย่างแท้จริง และยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะ Naked Bike ที่ทรงพลังที่สุดในตลาดในยุคนั้น นอกจากรุ่น ZRX 1200R แบบ Bikini Fairing แล้ว Kawasaki ยังได้นำเสนอ ZRX 1200S รุ่น Half Fairing ที่มาพร้อม Fairing ครึ่งหน้า และไฟหน้าทรงสปอร์ต เพื่อเพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ZRX 1200 DAEG 2009-2016 เป็นรุ่นพิเศษที่ผลิตเพื่อตลาดญี่ปุ่นโดยเฉพาะ ซึ่งเป็น ZRX 1200 รุ่นสุดท้าย ที่ใช้เครื่องยนต์หัวฉีด Fuel Injection เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสีย และมีการปรับปรุงหลายอย่างเพื่อให้ทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงรักษาดีไซน์และบุคลิกแบบ Retro Naked ไว้ได้อย่างครบถ้วน ZRX 1200R ได้รับยกย่องในฐานะ Street Muscle Bike ที่มอบพละกำลังดิบๆ และความรู้สึกในการขับขี่แบบคลาสสิกที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน มันเป็นรถที่นักบิดหลายคนชื่นชอบในความดุดัน ความทนทาน และความสามารถในการปรับแต่งที่หลากหลาย ทำให้มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทรงคุณค่าและมีเสน่ห์เหนือกาลเวลา สรุปแล้วครับ Kawasaki ZRX Series คือตำนานที่แท้จริงในโลกของมอเตอร์ไซค์ Naked Bike โดยการนำจิตวิญญาณของรถแข่ง Superbike ในยุค 80 กลับมาสู่ท้องถนน ตั้งแต่ ZRX400 ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความจัดจ้านในขนาดกระทัดรัด ไปจนถึง ZRX 1100 และ ZRX 1200R ที่เป็นสัญลักษณ์ของ King of the Street ที่ทรงพลังและมีเอกลักษณ์ คุณสมบัติเด่นของ ZRX คือเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง ระบายความร้อนด้วยของเหลว ที่ให้พละกำลังและแรงบิดที่จัดจ้าน ดีไซน์ Naked Bike ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งในตำนาน และความทนทานที่ทำให้มันยังคงเป็นที่ต้องการของนักบิดและนักสะสมเช่นทุกวันนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มันเป็นมากกว่าแค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหลงใหลในมอเตอร์ไซค์สไตล์ Retro Naked ที่ยังคงมีชีวิตชีวา แม้ว่าการผลิต Kawasaki ZRX Series จะสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของมันยังคงอยู่ในใจของนักบิดหลายคน และยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Retro Naked ในปัจจุบัน หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้หวนรำลึกถึงความทรงจำดีๆกับรถคันนี้ หรือจุดประกายความสนใจให้คุณได้ลองค้นหา และสัมผัสกับเสน่ห์ของมันดูสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้รายการสองล้อเล่าเรียงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ในตำนานคันอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ